สวัสดีครับ กลับมาพบกับ The Trend is Your Friend Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 4 ตุลาคมนะครับ เป็นวันทำการ 2 วันทำการแรกของเดือนตุลาคมนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเดือนที่วันหยุดเยอะพอสมควร นะสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเทรดกันแค่ 3 วันนะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังช่วงปลายสัปดาห์ด้วยนะฮะ แล้ววันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปรีวิวตลาดหุ้นนะครับ เช่นเคยว่านี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็สอนใช้ trendline เท่านั้น ก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจลงทุนอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเรามารีวิวตลาดหุ้นกันก่อนนะ วันนี้ตลาดบวก วันแรกใน รอบ 1 เดือนได้มั้งนะ จริงๆก็คือลงมาตลอดทางเลยนะฮะ วันนี้บวกไปประมาณ 20 จุดนะครับ ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างเบาบางนะ 60,000 กว่าล้าน นะก็ถือว่า ระดับหนึ่งแหละ สิ่งที่เราเกิด คุยกันไว้ก็คือ1นะฮะ SET มัน break ขึ้นเนาะ break ขึ้นแล้วก็มีการทำ high นะ มีการทำ high แต่ว่าล่าสุดเนี่ย การที่มันจะขึ้นต่อได้เนี่ยมันไม่ควรจะหลุด low ตรงนี้ใช่ไหมฮะ แต่พอมันหลุดปั๊บเนี่ยมันสาดทิ้งเลยนะ สาดทิ้งลงมาซึ่งเราก็ต้องหาแนวรับถัดไปก็จะเจอบริเวณ gap ตรงนี้นะฮะบริเวณ gap ตรงนี้แล้วก็บริเวณก่อนที่เขาจะลากขึ้นไปก็คือประมาณนี้นะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะ เรามาดูทีละโซนซะก่อนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าปิดตรง gap พอดีแหละนะนึกว่าเมื่อวานนี้จะลงมา test gap แล้วก็ rebound ขึ้นนะฮะแต่ก็ลงมาลึกกว่าที่คิดนะฮะ โอเคแล้วก็ ลงมาแถวๆนี้นะประมาณ 1,550 บวกลบ เป็นโซนแนวรับเดิมของตัว SET Index นะตอนนี้ก็พยายามแหละ พยายามขึ้นนะ ซึ่ง ขึ้นรอบนี้นะ ก็ อาจจะต้องรอตรงนี้แต่ว่าถามว่าจะขึ้นเลยหรือเปล่า อันนี้เพื่อนๆลองดูนะฮะว่า วันนี้มันแค่เป็นวันที่ไม่ได้ทำ low เนาะ ยังเป็นวันที่ไม่ได้ทำ low นะ แต่ว่าทำ high ยังก็ไม่นะ ยังติดเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันอยู่เลยนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือภาวะ oversold นะครับ ในตัว indicator RSI ตัวนี้เนี่ยจะบ่งบอกภาวะ oversold นะฮะ เดิมทีเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าเกิดสัญญาณ bearish divergence นะฮะ ก็คือดัชนีเนี่ยพุ่งทำ new high นะ แล้วก็ทะลุ high เดิมด้วยเนี่ยทำ new high มาตลอดเลยเนี่ยช่วงรอบนี้นะฮะแต่ indicator นะฮะมันไม่ทำ high ตามนะฮะ แบบนี้เขาเรียกว่า bearish divergence นะ ก็คือสัญญาณหมีนั่นแหละ ตลาดมีโอกาสกลับตัวขาลงนะฮะซึ่งก็กลับตัวลงมาเรียบร้อยแล้วในรอบนี้นะฮะ ปัจจุบันก็แตะบริเวณ oversold แล้วก็เด้งมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะ จริงๆบ้านเรานี่ถือว่าลงน้อยนะเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านเนี่ยเขาลงค่อนข้างเยอะ แต่บ้านเราลงน้อยกว่านะ แต่วันนี้เนี่ยก็ถือว่าบวกน้อยกว่าชาวบ้านเขาระดับหนึ่งแหละ นะวันนี้เราก็ต้องลุ้นกันต่อแล้วว่าพรุ่งนี้เนี่ย ดัชนีสามารถที่จะยืนเส้น EMA 5 วันได้หรือเปล่าประมาณ 1,585 จุด ถ้ายืนได้นี่ก็โอ้โหสบายใจเลยเพราะว่ามันเป็นการทำไฮด้วยนะครับมันจะเป็นการทำไฮแบบแท่งต่อแท่ง วันนี้ไฮอยู่ที่ 1,578 นะเส้นค่าเฉลี่ย5วัน 1,585 ก็บวกไปสัก10จุดแล้วกันวันพรุ่งนี้นะก็ จะเป็นสัญญาณที่ดีนะแต่อย่างไรก็ตามก็จะติด downtrend เส้นนี้อยู่นะครับอันนี้ก็กลายเป็นเส้น downtrend ไปแล้ว นะซึ่งก็น่าจะตรงกับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย200วันแล้วก็ EMA 50 พอดีใช้เป็นแนวต้านในรอบถัดไปประมาณ 1,615 จุดนะฮะ หรือก็คือไอตัวแถวแถวโลนี้แหละเป็นแนวต้านนะ จากเดิมที่เคยเป็นแนวรับใช่ไหมฮะ ก็กลายเป็นแนวต้านที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ ที่บอกกันว่าเวลาที่มีการลงมาทดสอบแนวรับบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้แนวรับมันเปราะบางใช่ไหมครับก็ชัดเจนเลย รอบที่3ส่วนมากก็3รอบนะกระแทกรอบที่3เนี่ยส่วนมากมักจะหลุด นะอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูเพิ่มเติมว่ามันจริงไหมว่ารอบที่3ส่วนมากจะหลุดนะฮะ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ โอเคแล้วหุ้นตัวอะไรที่วันนี้โดดเด่นนะต้องพูดถึง Delta ไว้ก่อนแหละ พี่ Delta จริงๆ ก่อนหน้านี้ถ้าไม่ทิ้ง690 บาทเนี่ย มาทิ้งช่วงปลายตลาดเนี่ยค่อนข้างทิ้งลงมาเยอะเนาะทำให้ตลาดจากบวก24 จุดกลายมาเหลือบวก19 จุดแต่ก็โอเคแหละ ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับตัว Delta ตัวถัดมาก็เป็น BCH นะ BCH จริงๆหุ้นขาขึ้น หุ้นพวกขาขึ้นเนี่ยยังดูทรงสวยอยู่เลยนะฮะ หลายตัวแหละ ตัวบ้านปูเนี่ยที่กระแทกลงมาลึกๆเนี่ยก็พยายามยืนเส้น5วันอยู่นะครับ แล้วก็ไล่เลี่ยอยู่แถวๆเส้น200วันพอดีนะสัญญาณ oversold พอดีตัดขึ้นเนาะ ก็เป็นสัญญาณบวกนะครับ ลองดูนะครับพวกราคาถ่านหินก๊าซธรรมชาติยังไม่กลับตัวแหละแต่ว่าราคาน้ำมันกลับตัวมาก่อนแล้ว ลองมาดูราคาน้ำมันนะฮะน้ำมันโอ้โหตอนนี้ยังบวกต่อเนื่องเลยนะ ถือว่าสวยงามเลยตอนนี้กำลังทดสอบแนวต้าน ถ้าน้ำมันผ่านไปได้ในวันนี้นะ ซึ่งเขาเก็งกันว่าวันพุธนะครับก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีประชุม OPEC Plus ตัวรัสเซียเขาประกาศเจตจำนงชัดเจนนะว่าเขาเนี่ยจะลดกำลังการผลิตลงประมาณ 500,000 บาร์เรลต่อวันนะ แล้วก็จะเชิญชวนนะคนอื่นๆปรับลดรวมๆแล้วเนี่ย1ล้านบาร์เรลต่อวันก็ ทำให้ฝั่ง supply ของน้ำมันเนี่ยมันลดลงเพราะฉะนั้นตามกลไก ตลาดเนี่ยราคาน้ำมันก็เลยดีดขึ้นนะครับเวลาที่ supply มันลดนะ อันนี้ก็เรามาลุ้นกันนะและอีกอย่างนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือช่วงนี้เฮอริเคนเข้าแล้วนะ อ่าวแต่ละอ่าวเนี่ยอาจจะปิดแหล่งขุดน้ำมันซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ฝั่ง supply เนี่ยมัน short ไปเหมือนกันนะราคาน้ำมันก็มีสิทธิ์ที่จะ ทะลุแนวต้าน downtrend พอดีนะแต่ถ้ามันยังไม่ทะลุนะก็อย่าเพิ่งไว้ใจอ่ะเพราะรอบที่แล้วเนี่ยติดเส้น50นะ คือมันทะลุ downtrend ก็จริงแหละนะรอบที่แล้วเนี่ย เห็นเส้นสีเหลืองไหมฮะมันทะลุ downtrend นะแต่มันไปติดเส้นค่าเฉลี่ย50วันนะซึ่งตรงนี้ก็จะมีแนวต้านระดับหนึ่งพอสมควรนะฮะก็หวังว่า เราจะต้องไปรีบเติมน้ำมันกันแล้วแหละนะก็กันไว้ก่อนนะครับ โอเคตัวที่เล่น ล้อไปตามน้ำมันได้ดีสุดก็หนีไม่พ้นปตท.สผ.นะครับช่วงนี้เนี่ย ยังเป็นหุ้นขาขึ้นตัวหนึ่งที่ ค่อนข้าง safe เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ พอเป็น commodity แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เคลื่อนไหวตาม flow ในประเทศสักเท่าไหร่นะสถาบันขายก็ตามเนี่ยแต่ถ้าราคาน้ำมันยังขึ้นอยู่เนี่ยก็จะมีเม็ดเงินที่ไหลเข้าตัวปตท.สผ.พอสมควรเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวที่อาจจะ เล่นได้ดีกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับในช่วงที่ตลาดหุ้นไม่ค่อยดีนะฮะ ก็อิงตามราคาน้ำมันแหละเอาง่ายๆนะ แล้วสิ่งที่เราจะเจอคืออะไรนะผมว่าช่วงนี้เนี่ยเห็นยอดถ้าเพื่อนๆไปสังเกตยอด short sell นะกลุ่มธนาคารอย่าง KBank เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่โดน short sell มาเยอะมากนะโดน short sell มาเยอะมากเพราะ ถ้ามันเด้งนะถ้าหุ้นเด้งจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีนอกจากแรงซื้อปกติแล้วมันจะมีแรง cover short ด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทะลุ แนวต้านเส้น5วันนะพอทะลุเส้น5วันแล้วก็ขึ้นยาวๆสักรอบหนึ่งแบบรอบล่าสุดนะโอเคก็จะสวยงามเลยแหละถ้าจะเป็นภาพอย่างนั้นนะครับแต่ละตัวเนี่ยลงมาแทบจะ โลหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองตี downtrend line แล้วก็ใช้เป็นจุดแนวรับแนวต้านกันดูด้วยนะครับ ว่าเป็นลักษณะไหน โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะยังไงก็เรามาลุ้นกันนะครับว่าถ้าพรุ่งนี้ตลาดบวกต่อเนี่ยแล้วมันยืนเส้น5วันพอดีเนี่ยก็ถือว่า สวยแหละเนี่ยถ้ายืนสักลูปหนึ่งเนาะก็อ่ะพอออกของได้เนาะหรือว่าช็อตนี้ยาวๆเลยเนี่ยเวลายืนเส้นขาวก็คือเส้น5วันนะหรือช็อตนี้ก็ได้ <laughs> ผมคิดว่าขึ้นมาอย่างน้อยก็น่าไปชนตรงนี้แหละ เส้น200วันกับเส้น50วันเป็นจุดตัดสินใจร่วมพอดีเป็นแนวต้านร่วมเพราะฉะนั้นก็จะ ค่อนข้างแข็งหน่อย นะฮะก็เรามาลุ้นกันว่าตลาดจะไปทิศทางไหน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆนักลงทุนที่ กำลังศึกษามือใหม่หรือว่ามือเก๋าเนี่ยก็มาแลกเปลี่ยน ไอเดียกันได้เนาะว่า เพื่อนๆดู indicator ตัวไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าดูยอด short ยอด buy sell ยอด NVDR ยอด Fund Flow หรือ ดูอะไรเนี่ยก็ แลกเปลี่ยนกันได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัว Fund Flow ของ TFEX วันนี้วันที่ 4 ใช่ไหมก็ยังขายอยู่นะ ฝรั่งยัง short อยู่ ค่อนข้างเหนียวแน่นจริงๆนะ short หนักจริงๆโอเคก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหน ฟังแล้วเพลิดเพลินก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ